สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ commanete Thailand นะฮะ มาอยู่กับผมวุฒิ Commanete อีกเช่นเคยนะฮะ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
โอ้เปลี่ยนการ์ดเหรอ
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
นี่ นี่ คนมันจะเมฟมันก็เมฟอะนะ
ตาฉันแล้ว
ถ่ายแล้วแหลกตลอด
6ตาฉันแล้ว 10
จัดดีไหม
อะไร
จัดเลยเหรอ
จัดงานกลางปี
ไหวเหรอ
ไอ้
7
ลูกเต๋าไม่นะแม่
Double 8
ตบมือครับ ตบมือ รอบแรก double 8ครับ
เออ หายไม่กลัว
Double 8
อ๋อ
9
นี่ บอกไว้เลย หนึ่งครั้งหนึ่งช่อง เอาครับ ยังไงครับ โคนี่กับโคนี่ครับ
เออ
โอ้ หมดสิทธิ์ครับ คูณ5กู
ที่กินนี่โคตรเหลือล้นเลยบ่ นะออกดาดอะ
ผมนี่ถอนหายใจเลย
3
3 เสียงแม่งฟินจริงอะไรจริงอ่ะ งอ
แล้ว 6
ตรา ได้โลกแล้วครับ เย็ดแม่
โอกาสนี่
เอาไม่ถอยอีก <laughs> ไม่ถอย
แล้วโตฮะ
9
ไอ้
นั่น มันมีจังหวะ มันต้องมีจังหวะเว้ย
ลูกเต่าเขาลูกเต่าฮะ
นี่ครับเพื่อนเรานะฮะ
6
ชอบอยู่ที่ใกล้ๆว่างั้น ไกลๆนี่ไม่ไปนะ ไกลๆนี่จองหมด งึม ทั้งคู่เลยเน็ตกาก อ้าว เมื่อกี้คลิปตัดนะฮะ ตกใจหมดเลย เกาะก็ไม่ได้ซื้อด้วย <laughs> เจริญละกู
ขึ้นไปไหนเลย
ซื้อครับซื้อครับซื้อ
ซื้อฮะ
นี่ประจานหน่อย
ไป
เจ้าพ่ออัพอีนี่
จะนำรถไฟ
การ์ดดำออกอีกแล้ว เปิดมาเจอลูกเต๋าใหม่เลยครับ
ไปไหนไกลต้องเข้า
ไม่ไปไหนไกลครับ รอบแรกยังไม่ผ่านเลยครับ
ร้อนหน้ากันไป
ขอจบเร็วๆได้ไหม ปุ๊บจบปั๊บปุ๊บจบปั๊บอะไรเงี้ย โอ้ยแหลก นี่ไปไหนไปไหนไปไหน
โทรก็ได้ดวงจันทร์ก็ได้
โฮเบอร์ลอนมีวะ
ไฟนางฟ้า
เนี่ย
ออโต้
โฮเบอร์ลอนน่ะโอเคไหม ฮะ เอาดวงจันทร์เหรอ
ลงดวงจันทร์นี่ก็ได้
จัดไปสิครับอย่าให้เสีย สวยครับสวย โน่
ลงดวงจันทร์ฮะ ห้าขวบ
จ่ายมาครับจ่ายมา ดวงจันทร์เหรอครับ เอาออโต้ทั้งคู่ครับ <laughs> ไปไกลแล้ว โอ้ยแหลกเบาๆ ชนะแน่ครับงานนี้ ไม่ชนะนี่เรียกผมไก่ได้เลย นอ
เรียบร้อยครับ หางบอกแล้วเรียบร้อย
เรียบร้อยครับจบอย่างไวครับ
ดึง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 
ขอขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปจนจบนะฮะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับ ขอบคุณ